สวัสดีครับวันนี้แอดมีบทความของต่างชาติที่พูดถึงคนไทยมาเล่าให้คุณฟังอีกแล้วนะครับ ต่างชาติให้เหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงน่าทึ่ง มีเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มผู้คนมักจะยิ้มแย้มเสมอเมื่อเห็นพวกเขาบนถนนที่ร้านอาหารที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือแม้แต่ตำรวจ จากบทความของเว็บไซต์ This Life to Travel บอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่เราชื่นชอบที่สุดในโลกด้วยเหตุผลหลายประการ เหตุผลหนึ่งก็คือคนไทยน่าทึ่งมาก สุดท้ายเราก็อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งปีเพราะเรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านในประเทศไทย คุณจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่าคนไทยส่วนใหญ่จะสนทนากับคุณอย่างฉันมิตรและสนใจที่จะรับฟังเกี่ยวกับแผนการเดินทางของคุณในประเทศไทย โดยธรรมชาติสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือผู้คนในเมืองใหญ่มีความเป็นมิตรพอๆกับในเมืองชนบท ฉันจำเหตุการณ์หนึ่งได้ขณะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนที่เต็มไปด้วยโคลนใกล้ชายแดนประเทศลาวฉันเช็ดออกเพราะถนนมันลื่นมากและมีชาวนาคนหนึ่งวิ่งหนีมาช่วยฉันฉันไม่ได้พูดภาษาไทยเลยและเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแต่เขารีบขับมอเตอร์ไซค์ขับไปตามถนนที่เต็มไปด้วยโคลนเพื่อฉัน ฉันอยากจะให้อะไรบางอย่างกับเขาแต่เขาแค่ยิ้มกว้างให้ฉันและโบกมือลา นี่คือเหตุผลที่ฉันรักคนไทย เป็นกันเองและช่วยเหลือดีมาก อย่างไรก็ตามหากคุณมากรุงเทพคุณต้องล่องเรือดินเนอร์เจ้าพระยาสักครั้ง นี่เป็นวิธีที่ดีในการชมกรุงเทพบนแม่น้ำเจ้าพระยาอันยิ่งใหญ่ ในบรรดาต่างประเทศทั้งหมดที่ฉันเคยไปมาฉัน รู้สึกเหมือนประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของฉันจริงๆ เพราะคนไทยยอมรับชาวต่างชาติเช่นฉัน คนไทยที่ฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของพวกเขามักจะให้ความช่วยเหลือเมื่อมีโอกาสเกิดขึ้น คุณจะเห็นได้ทุกที่ที่ร้านสะดวกซื้อตลาดนัดและสนามบิน ตัวอย่างเช่นทุกครั้งที่ฉันได้รับซิมการ์ดที่เซเว่นอีเลฟเว่นพนักงานมักจะพยายามช่วยฉันตั้งค่าอยู่เสมอ เนื่องจากกระบวนการซิมการ์ดทั้งหมดเป็นภาษาไทย ใช้เวลาดำเนินการประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และพวกเขาก็ช่วยเหลือฉันอย่างอดทนเสมอ ด้วยรอยยิ้มแม้ว่าร้านจะค่อนข้างยุ่งก็ตาม ฉันไม่เคยคาดหวังการบริการระดับนั้นที่ร้านสะดวกซื้อในสหรัฐอเมริกาเช่นกัน หากคุณชื่นชมความแตกต่าง และความซับซ้อนของวัฒนธรรมอาหาร คุณจะรักคนไทย พวกเขาหมกมุ่นอยู่กับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาหารไม่ว่าจะเป็นไทย อิตาลีจีน หรือฝรั่งเศส เห็นได้ชัดเจนอย่างยิ่งด้วยแผงขายอาหารริมทางร้านอาหาร และตลาดอาหารที่มีให้เลือกมากมาย ไม่รู้จบกระจายอยู่ทั่วทุกตารางนิ้วของประเทศ เขาว่ากันว่าอาหารเป็นภาษารักสากลและคนไทยก็เข้าใจ ประเทศไทยเป็นดินแดนที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายประเภทตั้งแต่ชนเผ่ากะเหรี่ยงไปจนถึงชาวจีน คุณจะพบกับวัฒนธรรมที่น่าสนใจและแปลกใหม่มากมายขณะเดินทางทั่วประเทศจากชายหาดทางตอนใต้ ไปจนถึงภูเขาทางตอนเหนือคุณจะเห็นความหลากหลายของอาหาร สถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมที่ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมไทย เหตุผลที่ฉันชอบไทยอีกก็คือ Lady Boy หรือเพศที่สามของประเทศไทย เป็นตัวอย่างที่ดีของความเปิดกว้าง และการยอมรับวัฒนธรรมไทย คุณจะเห็นกระเทยทำงานในร้านค้าร้านอาหารและเดินไปตามถนน โดยไม่มีใครมองพวกเขาอีกรายการทีวีไทย ส่วนใหญ่มีตัวละครสาวประเภทสองอยู่ในตัวเช่นกันเนื่องจากรายการเหล่านี้ฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของที่นี่ นอกจากนี้คุณจะสังเกตเห็นว่า ในฐานะชาวต่างชาติ คนไทย ยอมรับคุณและวัฒนธรรมของคุณเป็นอย่างมาก หากพวกเขาชอบสิ่งที่พวกเขาเห็นพวกเขาอาจจะเริ่มซึมซับวัฒนธรรมของคุณเข้ากับวัฒนธรรมของพวกเขาด้วยซ้ำ เนื่องจากพวกเขาหลงใหลในลุคโชโลมาก ตัวอย่างหนึ่งที่ตลกและน่าสนใจคือวัฒนธรรมไทย ชิคาโนที่คนไทย แต่งตัวเหมือน อันธพาลเม็กซิกัน เนื่องจากพวกเขาหลงใหลในลุคโชโลมาก สิ่งหนึ่งที่คุณจะสังเกตได้ในประเทศไทยคือคนไทย เท่และฮิปขนาดไหนคุณจะสังเกต ได้เป็นพิเศษ ในร้านกาแฟร้านอาหารและร้านบูติกแฟชั่นว่าคนไทยได้ซึมซับเทรนด์ล่าสุดทั้งหมด และใส่ความเป็นไทยของตัวเองลงไปอย่างไรนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการปรับตัวดังที่ได้กล่าวไว้ในส่วนที่แล้ว การเคารพผู้อื่นเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย และเหนือสิ่งอื่นใดคือการดูแลแขกอย่างไม่มีที่ติสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยรวม และเป็นสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสที่โรงแรมร้านอาหารบริการทัวร์และทั่วประเทศโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่ฉันชื่นชมจริงๆ และทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านทุกครั้งที่มาเยือนประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้ม และอีกส่วนหนึ่งของคำสอนทางพุทธศาสนาคือความอดทน และเนื่องจากประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธคุณจะรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งว่าคนไทยมีความอดทนต่อสถานการณ์ส่วนใหญ่อย่างไรนี่เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมีความยืดหยุ่น และดูเหมือนจะฟื้นตัวจากสถานการณ์วุ่นวายเช่นการรัฐประหาร การลุกฮือทางการเมืองที่เกิดขึ้นทุกๆ หกถึงแปด ปี แต่เกี่ยวกับการมาเยือนประเทศไทย คุณจะประทับใจกับความอดทน ที่พวกเขาแสดงออกมาอย่างแน่นอนเมื่อเกิดปัญหาขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพราะอุปสรรคทางภาษาหรือแค่โชคร้ายก็ตาม เรายังซาบซึ้งอย่างยิ่งต่อจิตวิญญาณแห่งการสร้างสรรค์อื่นๆ ที่ประเทศไทยมีความเป็นเลิศเราชอบที่คนไทยทุ่มเทให้กับทุกสิ่ง ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณนึกถึงวัดก็นึกถึงสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมขึ้นมาแต่ศิลปินหลายคนในประเทศไทย กลับมีการออกแบบที่ทันสมัยตระการตาเพื่อให้เหมาะกับความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขา ตัวอย่างอื่นๆได้แก่งานศิลปะและงานฝีมือจำนวนไม่สิ้นสุดที่จัดแสดงในตลาดกลางแจ้งที่ทอดยาว ความเป็นมิตรของผู้คนปรากฏชัดตั้งแต่เริ่มต้นคนขับแท็กซี่จะถามว่าคุณมาจากไหน และจะพยายามติดต่อกับคุณไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงทีมฟุตบอล หรือถามเกี่ยวกับแผนการเดินทางของคุณทุกที่ที่คุณไปในประเทศ ก็จะมีคนอยากมีส่วนร่วมกับคุณ และนั่นเป็นคุณสมบัติที่น่าพึงพอใจในหนังสือของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพราะนักท่องเที่ยวเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจ หรือเพราะพวกเขาเป็นอย่างนั้น โดยธรรมชาติคนไทยจะช่วยเหลือคุณเสมอตั้งแต่การแนะนำร้านอาหาร ไปจนถึงการช่วยบอกเส้นทางพวกเขาทำให้การไปเยือนต่างประเทศ และวัฒนธรรมง่ายขึ้นอีกนิดแม้จะมีอุปสรรคด้านภาษาพวกเขาก็จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นลักษณะที่น่าชื่นชม และเป็นมิตรในระดับที่เท่าเทียมกัน แม้ว่าจะมีข้อยกเว้นอยู่เสมอแต่คนไทยส่วนใหญ่ที่คุณพบมักไม่โอ้อวดและติดดินคุณจะได้พบกับแพทย์ที่รับประทานอาหารริมถนนร่วมกับเกษตรกรมืออาชีพที่ขับรถบรรทุกแบบเดียวกับคนงานและทุกคนจะรู้สึกสบายใจเมื่อสวมกางเกงขาสั้นและเสื้อยืดใครก็ตามที่เคยมาประเทศไทยจะรู้ว่าการเรียนรู้ภาษาไทยนั้นยากเพียงใดโชคดีที่คนไทยจะพยายามพูดภาษาอังกฤษกับคุณอย่างเต็มที่พวกเขาอาจจะออกเสียงไม่ออกและอาจทำผิดพลาดแต่พวกเขาทุ่มเทความพยายามและนั่นเป็นคุณภาพของคนไทย แม้ว่าประเทศไทยจะนับถือศาสนาพุทธอย่างท่วมท้นแต่พวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเคียงข้างชุมชนมุสลิมและดินแดนฝรั่งปัญหาระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยมีอยู่ไม่มากนักและทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและฝึกฝนศรัทธาของตนในแบบที่พวกเขาต้องการน้อยคนนักที่จะเข้าใกล้คนไทยไม่ว่าพวกเขาจะมีความหลงใหลต่อกษัตริย์ประเทศหรือทีมกีฬาคุณเดิมพันได้เลยว่าพวกเขาจะทำให้โลกรู้และจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไม่ดีเกี่ยวกับพวกเขาพวกเขาเป็นคนที่ยอมรับประเพณีด้วยความเต็มใจพอๆกับที่พวกเขายอมรับกระแสสมัยใหม่ ถ้าความหลงใหลแบบไทยสามารถบรรจุขวดและขายได้ ในที่สุดคุณก็อาจจะทำโปรเจกต์ที่คุณอยากทำมาโดยตลอดให้สำเร็จในที่สุดจนกระทั่งถึงตอนนั้นเราก็ได้แต่ชื่นชมและเรียนรู้เท่านั้นนี่ก็คือเหตุผลอันน่าทึ่งของคนไทยที่ชาวต่างชาติพูดถึงนะครับและเรื่องราวที่แอดนำมาเสนอวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังแต่ต้นจนจบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไป